คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่น แฟนอึ้ง บัวขาว อดีตแชมป์ K-1 กับร่างกายในวัย 40 ปี กลายเป็นคู่มวยที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่สามารถเอาชนะ TKO โคตะมิอุระนักชกดาวรุ่งสุดหล่อชาวญี่ปุ่นในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS เมื่อวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสิ่งที่แฟนกำปั้นแดนปลาดิบไม่อยากเชื่อสายตาก็คือสภาพร่างกายของยอดมวยไทยที่แม้จะอายุ 40 ปีแล้วแต่ลีลาการออกอาวุธและสปีดหมัดยังไม่ตกงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับของเจ้าตัวออกมาแสดงความคิดเห็นกันผ่านเว็บไซต์ Yahoo News เป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ที่ 1 โคตะไม่สามารถทำอะไรบัวขาวได้เลยและถ้าประเมินจากไฟต์การโชว์แบบนี้ถ้านักชกชาวไทยเอาจริงตั้งแต่แรกการชกจะจบลงเพียงไม่กี่วินาทีนี้ถือเป็นเรื่องดีแล้วไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่าโคตะจะใช้กำลังทั้งหมดที่มีแล้วแต่บัวขาวก็ปล่อยเพื่อให้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างก่อนที่สุดท้ายจะจบลงด้วยการแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของพลัง คอมเมนต์ที่ 2 บัวขาวเก่งมากเขาโชว์ให้เห็นตลอด 3 ยกและในตอนปิดเกมเขาก็แค่ทำให้ผู้ตัดสินต้องยุติการชกเขาคือมืออาชีพอย่างแท้จริงเขาแทบไม่ได้ปล่อยหมัดรุนแรงเลยด้วยซ้ำสิ่งที่ฉันแปลกใจคือทำไมโคตะมิอุระถึงได้รับความนิยมในประเทศไทยแต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในช่วงที่เขาโดนต่อยแฟนคลับของเขากรี๊ดลั่นเลย คอมเมนต์ที่ 3 บัวขาวอายุ 40 ปีแต่เขายังมีความคล่องตัวและดูแลร่างกายได้ดีแม้มันจะเป็นเพียงแค่การชกโชว์แต่ก็ควรจำกัดเรื่องน้ำหนักพวกเขาดูขนาดต่างกันมากอย่างไรก็ตามความนิยมของมิอุระน่าทึ่งมากๆหวังว่าเขาจะพัฒนาอาชีพของเขาอย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จหลังกลับจากประเทศไทย คอมเมนต์ที่ 4 สมัยที่บัวขาวเป็นแชมป์ K-1 เขาแข็งแกร่งมากๆเหมือนว่าเขาเป็นพระเจ้าในโลกของการต่อสู้ฉันมีความทรงจำเกี่ยวกับมันชนิดติดขอบสังเวียนเขาสมบูรณ์แบบทั้งความเร็วและทรงพลังมันเป็นเวลานานมากที่ชาวญี่ปุ่นไม่ได้เห็นเขาอยู่บนสังเวียนขอบคุณบัวขาวที่ยังชกอยู่ คอมเมนต์ที่ 5 บัวขาวดูเหมือนจะไม่จริงจังกับการชกในยก 1-2 แต่ฉันคิดว่าโคตะทำได้ดีทีเดียวกับการชกแบบนี้ท้ายที่สุดการได้สวมนวมขึ้นชกกับระดับตำนานนั้นยอดเยี่ยมเสมอ คอมเมนต์ที่ 6 บัวขาวคือตำนานฉันคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ใครก็อยากที่จะได้ขึ้นชกด้วยดังนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆและหวังว่าโคตะจะสามารถเรียนรู้จากไฟต์นี้ คอมเมนต์ที่ 7 บัวขาวควบคุมเกมเอาไว้หมดตั้งแต่แรกฉันรู้สึกว่าเขาเขียนบทเอาไว้แล้วว่าจะให้การชกจบลงในยกที่ 3 อย่างไรก็ตามหลังการชกใบหน้าของมิอุระก็ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดมันคือการชกโชว์ถ้าบัวขาวเอาจริงเกมจบลงไปตั้งแต่ยกแรกแล้ว คอมเมนต์ที่ 8 แม้จะเป็นแค่การชกโชว์แต่ต้องไม่ลืมว่าสถานที่จัดคือราชดำเนินแถมคู่ต่อสู้คือบัวขาวมันเป็นเรื่องแปลกว่าทำไมโคตะมิอุระที่เพิ่ง turn pro ถึงได้รับข้อเสนออาจเป็นเพราะว่าเขาเป็นที่รู้จักของชาวอาเซียนอย่างไรก็ตามความสามารถบนเวทีต่างกันชัดเจน คอมเมนต์ที่ 9 บัวขาวคือจอม entertain ในวงการต่อสู้ไฟต์นี้เหมือนเขาสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับมิอุระ เขาเป็นนักสู้มืออาชีพที่จริงจังกับการชกเสมอและรู้วิธีที่จะทำให้แฟนๆสนุกไปกับมัน ฉันคิดว่ามันเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับมิอุระมากๆ คอมเมนต์ที่ 10 ฉันคิดว่าบัวขาวคือมืออาชีพของจริงเขามีความเป็นผู้ใหญ่เขาสู้โดยที่ไม่ทำลายใบหน้าของคู่ชกเนื่องจากความสามารถที่แตกต่างกันอย่างมากมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับโคตะ มิอุระ คอมเมนต์ที่ 11 มันเหมือนการชกโชว์ของเทนชินกับฟลอยด์เมเวเทอร์ที่สามารถดึงดูดแฟนมวยได้มาก บัวขาวใช้ความแข็งแกร่งของมวยไทยมาร่วมงานกับโคตะมิอุระที่ได้รับความนิยมในหมู่สาวไทย คอมเมนต์ที่ 12 โคตะไม่มีทางสู้กับบัวขาวได้แน่นอน ถ้าไม่ใช่การชกโชว์เขาคงเละไปแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเหมือนพรจากสวรรค์ที่ทำให้เขาได้ร่วมงานกับตำนานมวยไทย คอมเมนต์ที่ 13 บัวขาวคือมนุษย์เหล็กมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวของคนอายุ 40 ปีเขาสู้แบบสบายๆก่อนที่จะใช้เข่าลอยหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งการออกหมัดชุดอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ที่ 14 ภายใต้ข้อจำกัดที่ว่า บัวขาวจะไม่เอาชนะน็อกแต่สุดท้ายเขาก็กดดันกรรมการจนการชกจบลงด้วย TKO การจับแพ้ต้องชื่นชมบัวขาวมากๆเขาประสบความสำเร็จบนเวทีจริงๆ คอมเมนต์ที่ 15 บัวขาวยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการต่อสู้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอายุ 40 ปีแล้วการฝึกของเขาต้องบอกว่าเหมือนยอดมนุษย์ คอมเมนต์ที่ 16 ถ้าบัวขาวเอาจริงฉันคิดว่าโคตะไม่น่าจะยืนอยู่ได้ครบนาทีรู้สึกเหมือนเขาพยายามให้อยู่ครบ 3 ยก คอมเมนต์ที่ 17 เปิดฉากมายกแรกบัวขาวดูเหมือนจะไม่ออกอาวุธเท่าไรจากนั้นยก 2 เริ่มโจมตีมากขึ้นสุดท้ายมันก็บ่งชัดว่ายังเร็วเกินไปที่จะสู้กับชายที่เป็นตำนานอย่างไรก็ตามในวัย 40 ปีบัวขาวยังแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ที่ 18 ต้องขอบคุณบัวขาวที่มาบทเรียนอันล้ำค่าให้กับมิอุระในวงการต่อสู้มันไม่ใช่แบบฟลอยด์ที่มาชกเพื่อเงินกับเทนชินในการชกโชว์แบบนั้น คอมเมนต์ที่ 19 บัวขาวอายุ 40 แล้วมันไม่น่าเชื่อ จะมีคนญี่ปุ่นกี่คนที่สามารถเอาชนะเขาได้ฉันรู้สึกแปลกใจที่โคตะได้รับความนิยมอย่างมากทำไมเขาไม่อยู่เมืองไทยเพื่อฝึกฝนไปเลย คอมเมนต์ที่ 20 เป็นวัย 40 ปีที่น่าทึ่งมากสำหรับบัวขาวฉันไม่รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายฉันยังเชื่อว่าเขายังสามารถเข้าร่วม K-1 ไรส์และริซินได้สบายๆ